สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Health Me Herb รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่ทันกระแสสำหรับคนที่รักสุขภาพและความงามนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญจากคณะการแพทย์บูรณาการนะครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นะครับ รายการ Health Me Herb ผลิตรายการโดยคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี สัปดาห์นี้นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรกรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์นะครับ อาจารย์โด่งนะครับ และอีกอาจารย์ท่านหนึ่งแขกรับเชิญของเราท่านเคยมาแล้วนะครับ ดรแพทย์แผนไทยประยุกต์คณิษฐามีประดิษฐ์นะครับ วันนี้เราจะมา คุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตู้ยาสามัญ
ประจำบ้านแผนโบราณค่ะ
ประจำบ้าน แผนโบราณด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแผนโบราณกับแผนปัจจุบันก็แตกต่างกันเนาะ เราจะพูดถึงสมุนไพรที่เอามาใช้เป็นยานะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม อ่ะ โอเค เราเริ่มต้นเลยก็คือว่า ในตู้ยาของเราเนี่ย โดยปกติแล้วในตู้ยาของเราก็ส่วนมากก็จะเป็นตู้ยาที่เอาไว้ใช้ในการรักษาอาการที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ
สามัญ ค่ะ ค่ะ
คำว่าสามัญเขายังเอ๊ะงงเป็นไงลูกเสือสามัญหรือเปล่า
<laughs> สามัญคือแบบพื้นฐานปกติแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> นะคะ พื้นฐานทั่วไปปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อ่า
ใช่โดยปกติตู้ยาที่ที่เห็นในในในตู้ยาที่เป็นเหมือนเหมือนบ้านของเราอ่ะจะเป็นตู้ยาที่ส่วนใหญ่สังเกตเนาะอาจารย์โด่งสังเกตมันจะเป็นเหมือนของแผนปัจจุบันส่วนใหญ่นะปวดท้องก็มิลออฟแมอะไรแบบเนี้ยเนาะเออถ้าน้ำขาวอย่างเงี้ยเคยเคยเห็นไหมเออปวดหัวก็พาราเซตามอลแต่วันเนี้ยเราจะมาคุยให้ฟังเพื่อเพิ่มและการเพิ่มศักยภาพของทางเลือกทางเลือกของของการใช้ยา
อือฮึ ครับ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าครับ ทางเลือก อ่าทางเลือกไม่อยากกินเคมี
อ่าเรามาหันยาใช้ยาสามัญประจำบ้านที่เป็นแผนโบราณนะคะ
อ่าไม่อยากกินเคมีอ่า ครับ อือฮึ
กันนะคะ
ครับ ทีนี้ตู้ยาสามัญประจำบ้านเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้ว เราเราเอาทางกฎหมายก่อนดีกว่าเนาะคำว่าทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถ้าอะไรที่มันจะเข้าไปอยู่ในตู้ยาสามัญประจำบ้านอะลักษณะของเขาต้องเป็นอย่างไรยาพวกนี้
ก็ต้องเป็นยายาที่สามารถซื้อหาได้โดยไม่ต้องมีมีแพทย์แผนโบราณละกันเนาะเพราะว่าเป็นพอเป็นพอเป็นสามัญประจำบ้านแผนโบราณเนี่ยก็จะเป็นแพทย์แผนโบราณซึ่งไม่ต้องมีใบสั่งโดยแพทย์แผนโบราณเหมือนสามัญประจำบ้านของของแผนปัจจุบันนะคะคือเราสามารถเดินเข้าไปซื้อตามร้านได้เลยนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะของตำรับยา
อ่า อือฮึ หมายถึงว่าหาซื้อได้ง่ายทั่วไป
ใช่ใช่
อ่าตามร้านสะดวกซื้อตามร้านขายยาหรืออะไรก็ได้
ที่ที่เป็น ที่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะเจอกันต้องเป็นร้านที่เป็นขายสมุนไพรนะคะที่เป็นพวกร้านอ๋อไม่บอกยี่ห้อร้านแล้วกันนะคะเออนะคะแต่ว่าคณะการแพทย์บูรณาการของเรามีขายค่ะเออ
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าได้ค่ะอ่า อ่าคณะกะคณะของเรามี
มีขายค่ะเพราะว่าเราสามารถซื้อซื้อหาได้ทั่วไปแล้วก็สามารถเดินเข้าไปแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องมีความรู้นิดนึงว่ายาชื่อนั้นๆเนี่ยมันมีสรรพคุณอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีด้วยเหมือนกันนะครับอ่า อือฮึ อ่าโอเคครับเพราะฉะนั้นก็คือโดยโดยทั่วไปแล้วนะก็คือเป็นยาที่เราสามารถเดินเข้าไปซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเอาใบมาซื้ออะไรก็คือก็อาจจะเหมือนกับยาทั่วไปเหมือนพาราแล้วกันนะพาราเซตามอล
อืม ใช่ค่ะ อืมแต่ว่า ใช่ใช่ค่ะเปรียบแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อ่าครับผมทีนี้ในกลุ่มอาการนะในกลุ่มอาการที่มันอยู่ในสายยาอ่ายาสามัญประจำบ้านเนี่ยมันมีกลุ่มอาการอะไรบ้างอาจารย์ที่เขา
อืมอืม ถ้าเป็นตำรับยานะคะก็จะพี่แบ่งแบบนี้แล้วกันเนาะตำรับยาเนี่ยโดยโดยจริงๆอะตามตามตามพรบเขาไม่ได้ไม่บอกว่ากลุ่มอาการแต่ว่าเรา
อืม
ปรับง่ายๆแล้วกันเนาะให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันก็จะมีเรื่องของกลุ่มอาการเอ่อแก้เหมือนท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้นะคะก็จะมีตำรับยาอยู่แล้วก็จะมีเรื่องของแก้ไข้ปวดหัวนะคะแก้ท้องเสียนะคะแล้วก็กลุ่มอาการเกี่ยวกับเรื่องของท้องผูกอย่างเงี้ยก็มีนะคะเป็นยาระบายก็มี
อ่า โอเค อ่าอ่า อือฮึ อืม อ่า พวกปวดประจำเดือนนี้ผู้หญิงมีไหมมีด้วยเนาะอ๋อครับ
มีมีค่ะมีกลุ่มอาการปวดประจำเดือนจะมีตำรับยาหนึ่งอาจารย์อาจารย์โด่งปวดประจำเดือนไหมคะ
ผมถามถึงผู้หญิงไงเมื่อกี้ผมบอกว่า
อ๋อใส่ใจใส่ใจ
<laughs> ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจอาจจะมีอ่ะเห็นสนใจก่อนคุยเอาเอาเรื่องปวดประจำเดือนก่อนไหมคะ
ได้อ่ะ
อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนนะคะเขาจะมีตำรับยาหนึ่งเรียกว่าตำรับตำรับยาประสะไพร
อ่ะฮะ ประสะไพรแสดงว่าต้องมีไพร
อ่า ต้องมีไพรใช่ค่ะไพรเนี่ยเป็นยาหลักเลยในตำรับยานี้เนาะไพรอ่ะเขาจริงๆถ้าเป็นยายาใส่ตัวเดียวนะคะเขาก็จะสามารถใช้ทั้งภายในภายนอกเนาะตัวสำหรับรับประทานเข้าไปเป็นยาภายในค่ะก็จริงๆเขาก็มีสรรพคุณเรื่องของอาการเอ่อเรื่องของประจำเดือนสตรีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเวลาใช้ในตำรับยาประสาทไพรอะค่ะก็จะมีแบ่งเป็นสอง
อ่ะฮะ อือฮึ อืม อืม
สอง สอง สองรูปแบบแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีแบบปวดท้องประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถรับประทานได้นะคะก็คือเรารับประทานยาตัวตำรับยาประสาทไพรเนี่ยก่อนที่มีประจำเดือนนะคะก็
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
ถ้าอันนี้พูดถึงรอบเดือนที่มาปกติแล้วกันนะคะก็ก่อนมีประจำเดือนสัก สองถึงสาม วันรับประทานไปก่อนนะคะแล้วก็พอมีประจำเดือนก็รับประทานต่อสักวันถึงสองวันนะคะแล้วก็หยุดหยุดเสร็จประจำอาการปวดท้องก็จะดีขึ้นแต่ว่าจากประสบการณ์นะคะมองว่าสัก
อืม อ่า
สองสาม หมายถึงว่า สองสาม รอบเดือนจะดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นกลุ่มที่ปวดท้องตอนมีประจำเดือน
อืม ฟังดูๆแล้วเหมือนกับว่านอกจากลดการแก้ปวดแล้วนะยังเหมือนมีการช่วยปรับสมดุลอะไรใช่ไหมมันทำให้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยไอ้อาการปวดมันจะน้อยลงมันไม่เหมือนกับยาที่แบบว่า
ใช่ อาการปวดจะดีขึ้นใช่ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนยาแผนปัจจุบันนะนะที่กินแล้วก็แค่หยุดแต่ว่าเดือนหน้ามาก็พร้อมที่ต้องปวดใหม่แล้วก็ต้องกินใหม่แต่นี่มันสามารถปรับ
อ่าอ่า อ่า อืมใช่ใช่ ปรับได้แล้วแล้วตัวเขาเองก็สามารถทำให้มีประจำเดือนมาสม่ำเสมอได้มากขึ้นด้วยคนที่มีกรณีเพิ่ม
ไปด้วยเลย อ่าอ่า
แล้วดูที่มันมาไม่ปกติแต่หมายความว่ามาแบบเป็นสิบปีแล้วไม่มาอันนั้นไม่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 ทำไม่ไม่เขาสปูนเขาไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเป็นแบบที่มาแบบอ่ามาแบบไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ อืมอืมอืม อืม
สามารถทำให้เขามาปกติได้ก็คือรับประทานก่อนรับประทานก่อนที่คาดว่าจะมีประจำเดือนรับประทานเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอมาปุ๊บก็หยุดนะคะหยุดแต่ว่าข้อแต่มันมีข้อควรระวังในการใช้ยาเนื่องจากว่าเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนเนาะยาจะค่อนข้างลดร้อนนิดนึงนะคะดังนั้นมันจะมีข้อควรระวังในการใช้ค่ะคือหญิงที่มีไข้หญิงที่คาดว่าจะตั้งครรภ์ไม่ควรใช้นะคะเป็นข้อห้ามใช้ของตำรับยานี้นะคะต้องระวังในการใช้ตำรับยานี้ด้วยนะคะค่ะ
อืมอืม อือฮึ อือฮึ อ่า อือฮึ อืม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  โอเคครับมีอันอื่นอีกไหมครับ นอกจากปลาสะไพ
ถ้าเป็นกลุ่มของประจำเดือนในสามัญประจำบ้านแผนโบราณจะมีตำรับเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในบัญชีหลักแห่งชาติซึ่งโอกาสหน้าจะมาคุยให้ฟังจะมีอีกหลายตำรับ่นะคะอีกหลายตำรับค่ะ
อ่า อาโอเค อ่ะผมได้ อี พี ของอาจารย์เพิ่มเติมแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อ่ะอันนี้ สมมุติละกันช่วงนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
อืมค่ะ
อาจจะเจ็บคออ่าเจ็บคออ่ายังไม่เป็นไข้ละกันเจ็บคอก่อนไอนิดๆไอแห้งๆ
เจ็บคอ ไอไหมไอไหม อ่าไอแห้งๆนะคะไอแห้งๆในสามัญประจำบ้านแผนโบราณค่ะจะมีสองตำรับนะคะชื่อว่ายาประสาทมะแว้งประสาทอีกแล้ว
อ่า อือฮึ อือฮึ ประสะ
แสดงว่าต้องมีมะแว้ง
คำว่าอะไรประสะอะ
ประสาทจริงๆประสาทถ้าถ้าในถ้าในที่นี้นะคะของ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 เรื่องของคำว่าประสาทเนี่ยจริงๆประสาทมีหลายความหมายเนาะพี่พูดถึงความหมายนี้อย่างเดียวก่อนละกันเนาะความหมายหมายถึงว่าเป็นตัวยากึ่งหนึ่งของตัวยาทั้งหลายหมายความว่าประสาทมะแว้งแปลว่า
ผสมงี้ไหม อ่า
ถ้ามีตัวยาสิบตัวยกตัวอย่างง่ายๆเนาะก็จะมีตำรับไอตัวยาอื่นเนี่ยห้า ห้าสมมติว่าตัวยาทั้งหมดร้อยกรัมร้อยกรัมนะคะคำว่าประสาทแปลว่ามีมะแว้งเนี่ยอยู่ห้าสิบกรัมตัวยาอื่นเนี่ยห้าสิบกรัมอันนี้เขาว่าประสาทเมื่อกี้ประสาทไพเหมือนกันมีตัวยาครึ่งหนึ่งคือประสาทไพมะแว้งก็เหมือนกันค่ะก็เป็น
สิบส่วน ร้อยกรัม ห้าสิบกรัม อ่าโอเค ก็คือมีไพลครึ่งหนึ่งและที่เหลือก็จะเป็นตัวอื่นๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละรวมกันไปให้ร้อย
อ่ามะแว้งก็มี ใช่ใช่ประสาทมะแว้งก็มีมะแว้งครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะตัวนี้ก็แก้ สำหรับเรื่องของอาการไอได้นะคะไอแห้งๆแต่ว่าถ้ามีเหมือนแบบเสมหะติดนิดนึง
อืม อืมอืม
แผนไทยเรียกว่าเสมหะเฟื่องคือมันเหมือนแบบเสมหะมันไม่ยอมออกแต่มีอีกตัวนึงเรียกว่าอมฤควาทีตัวนี้จะรสหวานนะคะรสหวาน
อ่า โอ้ชื่อขออีกครั้งครับ
อมฤควาที
อมฤควาทีอ่า
ชื่อสวยนะคะตัวนี้ก็จะมีรสหวานแล้วก็สามารถแก้ไอได้แต่ว่าถ้าบางทีเนี่ย
อ่าอ่า
มันเหมือนแบบ รู้สึกมีมีเจ็บคอมากอาจจะเรียกว่าเพิ่มน้ำกระสายยาน้ำกระสายในแผนไทยก็คือน้ำน้ำที่รับประทานร่วมกับยานะคะอาจจะเป็นมะนาวแทรกเกลือนะคะรับประทานร่วมกับยาได้ค่ะ
อืม อืมวิธีการรับประทานยังไงครับก็คือบีบมะนาว
ก็คือใช้เป็นผงอ่าก็คือมันจะเป็นผงยาเนาะสมมติเราในรูปผงยานะคะแล้วก็จากนั้นก็คือปกติแล้วค่ะเรารับประทานน้ำกับสุกอุ่นได้เนาะทีนี้เราก็
อ่า อ่า
ปรับน้ำที่เรียกรับประทานน้ำร่วมกันนะคะเป็นน้ำมะนาวแล้วก็ใส่ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะอาจจะผสมน้ำอุ่นหน่อยแล้วก็ผสมกับผงยาแล้วก็จิบดื่มได้ค่ะ
อืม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  อืมอืมอ่าอ่าเข้าใจละก็เหมือนความจริงคล้ายๆยาหอม <laughs> เหมือนคล้ายๆยาหอมแล้วก็ผสมน้ำมะนาวกับเกลือ
<laughs> เอ อ ผสมกับน้ำอ่ะเออ ยาหอมยาหอมปกติแผนไทยมองว่าน่าจะน้ำสุกน้ำสุกอุ่นดีกว่าค่ะ
น้ำสุกอุ่นแต่อันนี้คือน้ำอะไร
น้ำสุกอุ่นดีกว่า อันนี้เป็นเหมือนน้ำอันนี้เป็นยาแก้ไอ
น้ำต้มสุก อ่า
อันนี้พูดถึงยาแก้ไอเนาะยาแก้ไอก็คือที่ที่ปกติอะค่ะที่บอกน้ำสุกอุ่นเนี่ยเราปรับไปนะคะเพื่อทำให้รสยามันดีขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่มสรรพคุณยาด้วยที่พี่แนะนำก็คือเออเป็นน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวที่เราบีบผสมน้ำอุ่นนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงรับประทานร่วมกับยาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ โอเคครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าใส่น้ำเยอะใส่นิดหน่อย
อ๋อใช่แล้วก็เราจิบจิบได้ค่ะได้ละเมื่อกี้พูดถึงยายาหอมใช่ไหม
อืมโอเค ยาหอมใช่
แพะตำรับสามัญประจำบ้านมียาหอมด้วยนะคะ
ยาหอมอะ
มียาหอมด้วย
ยาหอมโดยปกติแล้วยาหอมเนี่ย ผมมักจะเข้าใจว่าเอ้ยรู้สึกแบบเอ้ยไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเลยแบบขั้นเนื้อขั้นตัววิงเวียน
อืมอืมค่ะ อืม
แล้วก็อ่ะมากินยาหอมสักหน่อย
อืมอืม
เอาจริงๆแล้วยาหอมมันมีคุณสมบัติอะไรอาจารย์
มันใช้อย่างที่อาจารย์โด่งพูดเหมือนกันนะคะก็คือสำหรับบางทีที่ เราถึงวัยนั้นแล้วเหรอ
ฮะ
ที่ลมวิงเวียนนอนน้อยอ่าค่ะ
เหนื่อยอะไรขึ้นมานอนน้อย อะไรอย่างเงี้ยเออ หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
ยาหอมอ่ายาหอมยาหอมในสามัญประจำบ้านนะคะมีสี่ตำรับใช้สี่ตำรับแล้วกันเนาะที่อาจารย์โด่งพูดเมื่อกี้ค่ะจะเป็นสองตำรับแรกก็คือ
อะฮะ อือฮึ
เขาชื่อว่าหอมเทพจิตนะคะหอมทิพย์กับหอมทิพย์โอสถสองตัวนี้ค่ะแก้เหมือนวิงเวียนหน้ามืดนะคะแก้แบบเหมือนแบบเหมือนวัยหนุ่มอ่ะวัยหนุ่มจะเป็นคือนอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะสองตัวนี้ช่วยได้นะคะแล้วก็มีอีกสองตัวนะคะชื่อว่ายาหอมอินทจักรอีกตัวหนึ่งนวโกฏนะคะ
ยาหอมเทพจิต กับทิพโอสถ อือฮึ อาๆๆ ครับ ครับครับ อือฮึ อืม
ตัวอินทจักรเนี่ยจะเป็นยาหอมที่มีรสร้อนนิดนึงนะคะก็
อือฮึอือ
เอ่อถ้าถ้าโดยทางทางพูดถึงสี่ตัวเนี่ยค่ะอินทจักรจะร้อนสุดนะคะก็สามารถเอ่อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะแล้วก็สามารถแก้ลมวิงเวียนได้ด้วยนะคะ
อา อืม
ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ไม่พูดถึงคือนวโกฏตัวนี้จะลดขมนิดนึงนะคะทางแผนโบราณบอกว่าแก้ลมปลายไข้อ่าเดาลมปลายไข้
ลมปลายไข้
ลมปลายไข้คืออะไรอ่าเวลาบางทีเรามีไข้อย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกเหมือนมีวิงเวียนวิงเวียนไหมเหมือนแบบมันเหมือนวิ่งวิ่งอ่ะเออมันเหมือนแบบวิงเวียนอะไรแบบนี้เหมือนแบบเหมือนจะฟื้นตัวจากไข้อย่างเงี้ยค่ะยาตัวนี้ใช้แก้ลมปลายไข้ได้ค่ะ
ไม่รู้จักเลยครับ อาๆๆๆ ๆ ๆ อื อ ๆ ๆๆ อา ก็วิธีการรับประทานยาเหมือนกัน
รับประทานก็ ก็ปกติโดสยาประมาณหนึ่งกรัมถ้าเป็นผงนะคะก็ผสมน้ำสุกอุ่นธรรมดาค่ะแต่ว่าถ้ามันก็จะมีแทรกออกไปเนาะเรื่องของน้ำกระสายยาคือ
อืม อือฮึ
บางยาหอมเนี่ยพอแทรกน้ำกระสายยาที่เปลี่ยนไปจากน้ำสุกอุ่นนะคะก็จะมีสรรพคุณอื่นๆยังไม่คุยให้ฟังไว้คุยในอี
ยังไม่คุยให้ฟังด้วยอ๋อ
พี เรื่องน้ำกระสายยาดีไหม
มีอะไรอีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องของน้ำกระสายยาเนาะ
<laughs> ค่ะ เอาเป็นเรื่องตำรับยาก่อนอ่าอ่าได้ค่ะ
ค ครั้งหน้าอีพี หน้าอาจจะมีตรงนี้มา
อ่าอาจจะมีอาจจะมีคุยให้ฟังเพราะว่าอันนี้เล่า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 เกริ่นนำไปก่อนเพราะว่ายาปกติตำรับหนึ่งๆอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนน้ำจากน้ำสุกเป็นน้ำกระสายยาตัวอื่นถ้าทำให้สรรพคุณเนี่ยเปลี่ยนไปได้นะคะอืมเขาเรียกว่าน้ำกระสายยาค่ะ
อะฮะ อือฮึ อืม ทีนี้ยาหอมที่ ที่เรารับประทานกัน ผมเคยเห็นที่เขาทำเป็นแบบเม็ด ๆ อะเป็นเม็ดเหมือนแบบบ๊วย
อืมอืม
เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำให้กลืนง่ายใช่ไหมคะอ๋อเป็นแบบอมด้วยใช่ไหมคะอ่า
เป็นแบบเม็ดอมอะ
ตัวนั้นคือคือมันมีจริงๆยาหอมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะในสามัญจะมีหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเม็ดก็ได้ผงก็ได้เนาะแต่เมื่อกี้คุยให้ฟังเรื่องของผงเนาะเขาสามารถปรับไปเป็นเม็ดก็ได้ที่เราอมอมกันแต่ว่าอาจจะเป็นเม็ดป้ายมันอาจจะต้องมีมีตัวที่เรียกว่า
อือฮึ อืม อืม
binder คือสารยึดเกาะทำให้เป็นเม็ดนะมองว่าตัวเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่รับประทานผงไม่ไหวนะคะซึ่งซึ่งจริงๆยาหอมสี่ตัวเนี่ยรับประทานก็ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะคะมีมีนวโกฏตัวนี้จะขมหน่อยเนาะอันนี้อาจจะผงลำบากนิดนึงนะคะแล้วก็ยาตัวไหนที่รับประทานผงได้มันมันมันก็คือเป็นผงยาเลยแล้วก็ทำคู่กับน้ำอุ่นเลยมันก็จะทำให้เราได้รับยาตำรับยาโดยตรงเนาะเออแต่ตำรับไหนที่มันขมจัดๆอย่างหอมมรกตเนี่ยก็แนะนำเป็นเม็ดดีกว่า
อาๆ อืม อือฮึ อา <laughs> เพราะมันขมเนาะเดี๋ยวมันจะนั่นอา
มันขมมันขมหน่อยมันขมหน่อยค่ะ
มันขมเพราะอะไรครับ ในนั้นมี
มันขมเพราะว่ามีตัวโกดแล้วก็มีตัวที่ทำให้ขมเช่นพวกเอ่อขมพวกกระดองบอระเพ็ดอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในอยู่ในแล้วโกดเองก็ขมขมเล็กน้อยมันทำให้ตำรับยามันออกขมนิดนึง
อา อาๆอืมๆอันไหนอร่อยสุดอะ สี่ อันนี้บอกคุณผู้ฟังหน่อยเผื่อว่าแบบ
อ่า แนะนำใช่ไหมคะเทพจิตรับประทานเป็นผงได้นะคะแล้วก็หอมทิพโอสถก็ได้
เออแนะนำ หอมกว่า เอาที่อาจารย์แนะนำเลย
เทพจิตค่ะเพราะว่ามีตัวในตำรับยาค่ะมีดอกมะลิ
เทพจิต สูตรเทพจิต
เยอะนะคะร้อยกว่าส่วน
อืม อื
ยอร้อยกว่าส่วนมีดอกมะลิมันก็จะพอพอพอรับประทานไปจะหอมๆนิดนึงค่ะ
มอืมอืม อ่า โอเคครับอ่ะต่อไปสวบเป็นไข้ละทีนี้เริ่มเจ็บคอตอนนี้อาการหนักขึ้น
อ่าเป็นไข้เป็นไข้ เริ่มเป็นเยอะขึ้นแล้วเริ่มเป็นเยอะขึ้นแล้วค่ะถ้าเป็นไข้ก็จะมีสองตำรับแนะนำนะคะก็จะมีชื่อว่าจันทลิลา
<laughs> เริ่มเป็นเยอะแล้ว <laughs> อ่ะฮะ จันทลีลา
อืม
อืมชื่อเพราะเร็วเออ
แล้วชื่อเพราะอีกแล้วอีกตัวหนึ่งเรียกว่าลีลา
ลีลาด้วย
<laughs> ก็จันทิลาก็ใช้เหมือนเป็นไข้ทั่วๆไปเทียบกับพาราพอได้อยู่นะคะก็เหมือนปวดหัวตัวร้อนทั่วไปใช้จันทิลาได้เนาะอีกตัวนึงนะประสาทจันแดง
<laughs> อืม อืม ประสะจันแดง
เดาเลยอะไรเป็นยาหลัก
จันแดงไงอ่ะฮะ
จันแดงแน่ๆใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นยาหอมค่อนข้างรสเย็นนิดเอ้ยยาหอมนะยาแก้ไข้รสเย็นนิดนึงค่ะก็จะแก้ไข้ตัวร้อน
แต่จันแดงมันก็มีกลิ่นหอมหอมหน่อยใช่ไหมอาจารย์อ่า
ใช่ค่ะเขาจะเป็นรสขมเย็นนำเนาะมันก็จะทำให้ตัวเนี่ยเย็นลงเวลาเป็นไข้ตัวร้อนนะคะก็จะก็จะทำให้ลดไข้ได้ค่ะ
อืมอืม เย็นลง ส่วนมากเขามีเป็นเม็ดเหรอครับประสาทจันแดงเป็นเม็ด
เป็นเม็ดค่ะ แนะนำสองตัวนี้เป็นเม็ดดีกว่าเพราะว่าจันทิลาขมใช้ได้มีบอระเพ็ดกระดองเป็นส่วนประกอบค่อนข้างขมค่ะ
ขม อืม อืมอืมอืม
จันทลิลาเองส่วนประกอบอื่นก็ก็จะขมน้อยกว่าประสาทจันแดงขมน้อยกว่าจันทิลาแต่ก็
ส่วนมากยาพวกนี้เขาทำเป็นเม็ดเม็ดเป็นแบบตอกเม็ดหรือว่าตอกเม็ดเนาะอ่า
เป็นแบบตอกเม็ดค่ะเป็นแบบตอกเม็ดค่ะ
มันเขามีเป็นแคปซูลด้วยไหมครับบางที่ก็มีหรือไม่มี
บางที่นะบางที่เห็นที่ที่ขายตามท้องตลาดจะมีเป็นแคปซูลด้วยค่ะ
อืม เพราะเพราะว่ามันอาจจะง่ายกว่านะอ่าบรรจุแคปซูลง่ายกว่าอือฮึ
ง่ายกว่าง่ายกว่าเยอะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับอ่ะต่อมีอะไรอีก
เป็นโรคอะไรต่อมาเป็นโรคอะไรอีกไหมคะ
อ่ะเมื่อกี้ประสาทหมดแล้วเหรอสองอันเองเหรออาจารย์
เออยาแก้ไข้มีสองตัวค่ะ
จันทลีลามีประสาทอ่าจันแดงและอะไรอีกสองตัวเป็นเป็นสามัญประจำบ้านที่เป็นสองตัวอ่า
อ่ามีสองตัวใช่ค่ะที่เป็นแก้ไข้โดยตรงมีสองตัว ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวกอีสุกอีใสอย่างเงี้ยค่ะยังไงเดี๋ยวถ้าเป็นอีสุกอีใสเนี่ยมองว่าเป็นเป็นโรคที่ค่อนข้างอาจจะต้องแบบ ถึงเป็นสามัญประจำบ้านเนาะ
อือฮึ
อาจจะต้องแบบปรึกษาที่เป็นเภสัชกรแผนโบราณนิดนึงอะค่ะเพราะว่าจะได้ดูแยกอาการได้เนาะจะไม่ไม่ขอแนะนำที่นี่แล้วกันเนาะจะมีพวกยาแสงหมึกอะไรพวกนี้ด้วยค่ะก็มี
อืมอืม อืม อ่า แสงหมึก โอ้โหชื่อแบบว่า
ตอนเด็กๆอ่าเนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะสามารถแบบแก้พวกอะไรพวกนี้ได้ยังไงเดี๋ยวยังไงเอออยากจะให้แบบคุณผู้ฟังนะคะอาจจะต้องแนะนำเภสัชกรซึ่งถือถือว่าหาซื้อง่ายได้แล้วแต่ว่าอยากให้แนะนำนิ่งเพราะว่าเราเป็นจริงไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะดีกว่านะคะจะมีอีกหลายๆตัว
อ่าอ่า อืม คือความจริงมันต้องต้องมีการวินิจฉัยมาก่อนนะว่าเป็น <laughs> อีสุกอีใสแล้ว
ควรจะควรจะเพราะว่ามันเป็นโรคที่แบบอะไรแบบนี้มันควรจะควรจะได้รับการวินิจฉัยนะคะหนึ่งค่ะ
ครับ มีปวดหัวตัวร้อนไปแล้วไอไปแล้ว
เมื่อกี้
ท้องอืดท้องเฟ้ออ่ะ
อ่ะเมื่อกี้พี่พูดยังไม่จบเนาะมีแสงหมึกเนี่ยมีเป็นแสงหมึกแล้วก็มีพหานินแล้วก็เขียวหอมพวกนี้เกี่ยวกับ
อือฮึ
แสงหมึกเมื่อกี้ตัวร้อนนะคะตัวร้อนเหมือนกันแต่ว่าพวกมหานินเขียวหอมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสุกอีใสเกี่ยวกับเรื่องของอะไรพวกนี้แนะนำแนะนำในผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อ่าอ่า ผมเคยได้ยินว่าการกินยาพวกเนี้ยคือ
อืมอืม
มันจะช่วยแบบว่าขับไอ้เม็ดเม็ดออกมาด้วยด้วยปะ
อ๋อใช่มันขับเม็ดออกใช่
ใช่ไหม มันทำให้เม็ดเยอะขึ้น
คือมันเหมือนผลักออกอะ
ผลักออก
แผนไทยเขาจะเหมือนแบบถ้าเป็นโรคอย่างเขามันจะผลักออกมันอาจจะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นยาพวกที่เรียกยาหอมยาเขียวหอมมันชื่อเขียวหอมเนาะมันก็จะต้องแบบสามารถทาได้ด้วยนะคะมันก็จะลดอาการอักเสบได้
อืมฮึ อ่าอ่า อ่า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 
ใช้ชโลม
ก็คือการที่แบบว่าเวลามันผลักออกมันก็เหมือนกับว่า มันฝังตัวอยู่อะนะแล้วมันไม่ไม่ออกสักทีอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลายเป็นไข้นานขึ้นอะไรใช่ไหมอาจารย์
มันเหมือน แล้วมันก็ผลักออกมา มันเหมือนมันเหมือน ใช่มันผลักออกมาบางทีมันอาจจะแบบออกมามากกว่าปกติจริงๆมัน พิษมันอยู่เท่านั้นแหละแต่มันผลักออกมาให้มันเหมือนหมดออกไปเลยแบบเนี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นเหมือนผลักออก
ให้หมดเลยอ่า มันก็เลยทำให้แบบว่าอาการที่อย่างปกติคนเป็นอีสุกอีใสเนี่ยอ่าเหมือนกับว่าไข้ไข้มันฟังอยู่อ่ะคุณยังไงมันหลบอยู่ไม่ยอมออกมาสักที
อืม มันหลบมันหลบ มันหลบ มันหลบอยู่ใช่แล้วก็ใช้ยา
ก็เหมือนเป็นการกินแล้วก็ให้มันแบบว่าอ่ะขับออกมา
ผลักออกมาใช่ค่ะ
มันก็ดูว่าอุ้ยทำไมเหมือนเป็นเยอะขึ้นทีนี้อาจารย์นิดนึงแล้วกันไออีสุกอีใสเนี่ยเนื่องจากมันเป็นอ่ากินยาแล้วมันก็จะลดไข้อีสุกอีใสเนี่ยอาการคันที่เกิดขึ้นมันมียาสามัญประจำบ้านด้วยไหมการคันหรือการลดที่แบบเป็นแบบเป็นตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ ลดคันใช่ไหมคะ จริงๆพี่ว่าเขียวหอมใช้ได้นะเขียวหอมใช้เอามาทาได้เขียวหอมใช้ทาได้อ่าเขียวหอมตัวนี้ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เขาคือเอามาทาด้วยนะที่อาจารย์บอกอะนะ อ่า อ่า มันมียาทาภายนอกด้วยไหมอาจารย์สามัญประจำบ้านภายนอก
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
สามัญประจำบ้านทุกตัวเป็นยาใช้ภายในหมดเลยค่ะ
ภายในหมดเลยอ่าสำหรับแพทย์แผนไทยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเขียวหอมเนี่ยเขาก็ระบุว่าสามารถใช้เป็นยาภายนอกได้นะคะใช้ทาชโลมได้
อ่า มาทามันจะเย็นๆเหรออาจารย์
ทาจะเย็นๆค่ะตัวเขาจะเป็น
อ่า
ส่วนประกอบจะเป็นกลุ่มใบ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 ไม้จะเย็นๆไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นท่อนการบูนอะไรเลยนะไม่มีด้วยอืมดี
เมื่อกี้อะไรเป็นโรคอะไรต่อท้องอืดไหม
เมื่อกี้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ทานเยอะเริ่มท้องอืดท้องเฟ้อหรือยัง
ท้อง
เริ่มหรือยังเริ่มหรือยังก็ท้องอืดท้องเฟ้อมีหลายตำรับนะคะแต่ว่า
<laughs> อ่า
แต่ตำรับที่แนะนำที่มันรับประทานง่ายดีกว่านะคะก็จะมีตัวหนึ่งเรียกว่าประสาทกะเพรานะคะ
ประสักกะเพรา
ก็จะมีกะเพราเป็นส่วนประกอบตัวนี้ก็จะลดค่อนข้างค่อนข้างไม่เออเวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อค่ะแผนไทยบอกว่าเราควรกินยาที่มี
อืม
รสยาที่มันเผ็ดร้อนนะคะมันจะทำให้ช่วยย่อยได้นะคะประสาทกะเพราเนี่ยเป็นยาเผ็ดร้อนที่อ่อนๆนะคะจะไม่เผ็ดร้อนมากสำหรับอาการที่ไม่รุนแรงมากนะคะแต่ว่า
ฮะ อ่า กินเข้าไปแล้วจะผายลมไหม
นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยอาจจะแค่เลอๆนะคะแต่ถ้าผายลมอาจจะเป็นเมื่อประสาทการพู
เลอ มี อ่าอ่า อ่า
อาจจะพอมีผายลมปุ่งปังได้เพราะว่าจะลดร้อนขึ้นมานิดนึงระดับความความแรงของเขาค่ะอาจจะนิดนึงค่ะ
อืม อืมอืมครับผม ก็กินเข้าไปแล้วมันมันจะทำให้แบบว่ารู้สึกแบบเอ้ยร้อนท้องร้อนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมอาจารย์เพราะว่า
เอ่อการพูมีโอกาสค่ะมีโอกาสแต่ว่าประสาทกะเพราเนี่ยใช้ในเด็กได้นะคะแต่เป็นเด็กที่มันโตนิดนึง
อืม แค่ท้องอืดท้องเฟ้อนะไม่เกี่ยวข้องกับปวดท้องนะนะเพราะว่าถ้าเกิดปวดท้องยิ่งร้อนท้องเข้าไปใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะ อ่าอ่าอ่าท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ
อ่า
แต่ประสาทการภูมีระบุว่าสามารถแก้ปวดท้องได้ระดับหนึ่งนะปวดท้องแบบเหมือนปั่นป่วนนิดหน่อยแต่ไม่ได้ท้องแต่ไม่ท้องเสียนะคะอ่าแต่ประสาทแต่ประสาทกะเพราเนี่ยใช้ใช้แค่ท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ
ปั่นป่วน อ่าอ่าอ่าครับผม อ่า โอเคครับผม อ่ะมีกระสักกะเพรามีอะไรนะการพลู
ประสาทการพูจริงๆมีมีมีอีกหลายตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะประสาทอ่าอะไรอะวิสัมพยาใหญ่อ่าตัวนี้ก็ได้นะคะแล้วก็
วิสัมพยาใหญ่
วิสัมพยาใหญ่ประสาทเจตพังคีอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อก็จะแปลกออกไปเออตำรับพวกนี้ไม่ค่อยเจอในท้องตลาดนะคะไม่ค่อยอาจจะเพราะว่ามันมันเป็นยาที่ไม่ได้ถูกพบบ่อยชื่อ
อืม ชื่อยากหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่แน่ใจ
เออชื่อแปลกๆไงเออ
เออหาเหตุผลที่เราจะไม่ค่อยเจอในท้องตลาดทั่วไปค่ะจะจะเจอถ้าเห็นใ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 น
อ่า อ่า
ในในแบรนด์ที่เขาขายแล้วกันก็จะเห็นภาษากะเพราภาษาการปูเนี่ยยังเห็นสองตำรับนี้อยู่นะคะ
น่าจะเป็นเภสัชแผนไทยหรือคุณหมอแผนไทยนะที่เขาจะจ่ายกันมากกว่านะเพราะว่าถ้าไปถามเขาก็จะงงๆอ่ะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่แต่ว่า
<laughs> มันคือยาอะไร
เออเอออาจจะ
<laughs> และอาจจะไม่กล้ากินหรือเปล่า
เออชื่อมันแปลกแต่ว่าถ้าแบบกะเพราเออคุ้นๆไหมว่ากะเพราเออมันกินได้มัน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 คุ้นๆนะพอแบบการปูเออก็พอรู้จักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออาจจะพอกินได้แต่พอชื่ออื่นปุ๊บชักแปลกละก็เป็นไปได้นะคะ
เออ กะเพรามันกินได้ไงมันมันสามัญอ่ะ เออ เออ <laughs> ท้องอืดท้องเฟ้อเสร็จท้องผูก
อ่าท้องผูกนะคะ
มีไหมมีสามัญประจำบ้าน
ท้องผูกจริงๆสามัญประจำบ้านเนี่ยไม่ไม่มีไม่ไม่ถือว่าไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าปรับใช้พอได้นะคะพี่แนะนำอย่างกันตัวธาตุบรรจบนะคะพอปรับใช้ได้นะคะก็คือเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นเหมือนระบายอ่อนๆนะคะเขาจะมี
ไม่มียา อ่ะฮะ ธาตุบรรจบ อือฮึ อ่า
สมุนไพรตัวหนึ่งนะคะก็คือมีสมอไทยนะคะตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้แล้วก็ปิดได้เองช่วยถ่ายใช่ค่ะเขามีตัวก็จะพอช่วยระบายได้อ่อน
อือฮึ ช่วยถ่ายอ่า เอะธาตุบรรจบนี่ปกติใช้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ๆจริงๆอ่ะธาตุบรรจบเองอ่ะใช้แก้ท้องเสียแต่แก้ท้องเสียที่ธาตุไม่ปกติ
อ่า
นะคะแก้ท้องเสียได้แต่ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะคือเขาจะเหมือนถ่ายให้หมดไปแล้วเขาก็ปิดอย่างเงี้ยคือเหมือนระบายถ่ายพิษออกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดดังนั้นถ้าอาจารย์โหน่งมองว่าเออถ้าจะปรับให้มันสามารถแก้ท้องท้องผูกได้ตัวนี้ปรับได้นะคะแต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าแก้ท้องเสียหลักๆเลยแก้ท้องเสียนะไม่ใช่ท้องผูกนะคะถ่ายมากๆนะคะจะจะมีชื่อใหญ่ชื่อยานึงเรียกว่ายาเหลืองปิดสมุทร
อืมอืม อืม อืม ก็ช่วย อือฮึอือฮึ ปิดสมุด
ปิดเลยค่ะไม่ให้ถ่าย
อ๋อปิดกั้นไปเลย
ปิดการปิดการนะชื่อ
ไม่รู้จะสู้บิ๊กแบ็กได้หรือเปล่า <laughs> น้ำกำลังท่วมช่วงนี้
น้ำกำลังท่วมเลยนะคะตัวนี้คือปิดเลยนะคะก็คือจะไม่จะไม่ถ่ายเลยนะคะแต่ว่าธาตุบรรจบแบบจะมีถ่ายอีกนิดนึง
อ่า อืมอืม อ่า หายชะงัดเลยไหมอาจารย์
หายหายชะงัดหายชะงัดหายชะงัดแต่ถ้าไม่หายเนาะสามารถเพิ่มน้ำกระสายยาได้มาอีกแล้ว
ชะงัดเลยนะอืม ไม่แล้วอ่า
ปกติเราทานกับน้ำอุ่นเนาะแต่ว่าถ้าไม่หายถ้าถ้ายังถ้ายังแบบรู้สึกว่าไม่ชะงัดนะคะเราสามารถเปลี่ยนน้ำปรับน้ำกระสายยาได้ก็คือ
ครับ อือฮึ
ใช้น้ำเลือกน้ำลูกเปลือกทับทิม
เปลือกทับทิมอ่า
เปลือกทับทิมนะคะแล้วก็ฝนแทนนินสูงเห็นไหมคะปิดแน่นอนอย่างที่บอกไงมันไม่ชะงัดก็คือแทนนินไปอีกค่ะฝนนะคะฝนกับน้ำน้ำปูนใสนะคะก็
แทนดินสูง <laughs> โอเค <laughs> อ่าอ่า อืม อืม
แทนกับแทนกับน้ำสุกอุ่นได้เลยค่ะก็จะปิดชะงัดเข้าไปอีกนะคะอย่างที่
อ่า วิธีการกินพวกนี้เวลาเขากินเขากินเยอะไหมครับ
กินแล้วก็กินปกติแล้วค่ะก็ประมาณสักเออไม่ประมาณอ่าศูนย์จุดห้าร้อยมิลลิกรัมถึงหนึ่งกรัมหนึ่งมิลลิกรัมนะคะแล้วก็
อือฮึ
ยาพวกนี้หายแล้วหยุดนะคะ
อืมอืมอืม
หายแล้วหยุดไม่ใช่แบบอย่างที่บอกแทนนินสูงใช่ไม่งั้นถ้าเรากินต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะกลายเป็นท้องผูกแทน
กินต่อเนื่องไปอ่าอ่า อืมอืมอืม
ค่ะ จริงๆมันมียี่สิบสี่ตำรับแต่ว่าพี่พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของที่น่าจะเจอนะคะเจอในในที่ที่เรา
อืม เพราะเวลาที่เราเป็นอาการทั่วๆไปที่เราจะหาได้มันก็อาการประมาณเนี้ยนะอ่า
อาการ ค่ะ ประมาณนี้ไหมคะอืมอืม
ไอ้แล้วพวกยาดมยาดมอ๋ออันนี้มันยาภายนอก
ยาภายนอกยาภายนอก
เนาะก็ไม่ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านของแผนไทย
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่าครับผมก็จะมีข้อแตกต่างกับยาสามัญประจำบ้านของแผนปัจจุบันเนาะเพราะแผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะมียาทา
ค่ะค่ะ อืมอืม
มีสูตรดมแล้วก็ยายาดมนี้เขาใช้ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อืม ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
<laughs> ครับก็ เอาเป็นว่าถ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เป็นของแผนโบราณนะต้องเรียกว่าเป็นแผนโบราณก็เราสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปในท้องตลาดจะอาจจะเป็นร้านที่ร้านเฉพาะเลยที่เขาขายยาไทยเลยก็มี
แผนโบราณ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
บางทีถ้าเป็นร้านยาอ่ายาแผนปัจจุบันบางที่ก็น่าจะมีนะมันก็ก็มีอยู่แล้วหรือบางทีร้านสะดวกซื้อบางที่ก็
น่ามีน่ามีค่ะ ค่ะ อืม
ก็ก็น่าจะมีทีนี้อาจจะอีกนิดนึงครับบางทีเพราะว่าเนื่องจากมันหาซื้อง่ายหรือว่าเตรียมง่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้นึกถึงวิธีการเลือกซื้อสักนิดนึงปิดท้ายนะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะค่ะ อืม อ๋อ วิธีวิธีเลือกซื้อค่ะอย่างน้อยอย่างแรกที่ต้องดูคือวันหมดอายุเนาะด้วยความที่อย่างที่บอกอะยาไทยบางทีไม่โวยวายมากมันตั้งทิ้งไว้นานนะคะควรดูเลยควรระบุวันหมดอายุดูโดยว่ามันมันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะควรดูหนึ่ง
อ่ามันอะไรอยู่ อ่า อืมอืมอืม ความจริงก็ต้องเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้เนาะเพราะบางทีน่ะหนึ่งสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้มาอัดแคปซูลมาตอกให้เรากินส่วนมากอัดแคปซูลอะนะเพราะว่าตอกเม็ดอะมันใช้เครื่องมือเฉพาะหน่อยมันยากหน่อย
น่าเชื่อถือนะคะ อืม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  แล้วก็ อืม อ๋อเมื่อกี้ลืมพอวันหมดอายุคุณมีอย
อ่า
อ่าคุณมีอยมีเลขนะคะมีเลขมีเลขอยนะคะแล้วก็ดูดูลักษณะของของกระปุกยาด้วยเวลาไปเลือกซื้อหยิบมาปุ๊บบุบหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือควรดูจากภายนอกก่อนเพราะว่าเราคงไม่สามารถแกะในร้านได้นะคะดูแบบเนี้ย
มีเลขโอเค อืม เอาเป็นว่าแหล่งที่น่าเชื่อถือได้
ควรจะควรจะอย่างที่บอกควรจะเป็นเหมือนร้านที่มีอย่างน้อยเภสัชแผนไทยประจำอยู่ก็ยังดีนะคะน่าเชื่อถือนะคะ
อ่า อืมอืมเพราะว่าไม่งั้นก็คือเราจะไปเสี่ยงในเรื่องของคุณภาพนอกจากตัวยาปลอมอะไรเงี้ยไปเสี่ยงเรื่องของคุณภาพของถึงจะตัวยาจริงแต่คุณภาพไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจจะมีพวกเชื้อโรคนะที่ปลอมปนอาจจะมีเรื่องของโลหะหนักอะไรอย่างเงี้ยที่มันปลอมปนถ้ามันไม่มีอย.ไม่มีอะไรอย่างนี้ก็เป็นการระมัดระวังนะการระมัดระวังแต่ว่าความจริงบางอย่างที่สมุนไพรใกล้ตัวที่ยังอยู่ในบ้านเนี่ยบางทีเราก็ใช้ได้ก็อาจจะได้ไปรับชมใน
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม
อีพีอื่นๆนะครับวันนี้เวลามันหมดจริงๆอาจารย์เนาะก็คิดว่าเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะเป็นเรื่องอื่นวันนี้เรามีเรื่องอะไรบ้างนะ
อีพีหน้าค่ะ อืมอืม ติดเอาไว้เยอะติดเอาไว้เยอะ
มีเรื่องประจำเดือนใช่ไหมมีเรื่องของน้ำยา
อ่าค่ะ น้ำกระสายยา
น้ำปกสายยา
ที่รับประทานคู่กับยา
อ่าโอเคครับผมโอเคครับก็สำหรับเรื่องราวที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับที่เราเอาไปใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็สัปดาห์นี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่นะครับทางสัปดาห์หน้าทาง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นะครับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ YouTube Channel RMUTTRadio และคลิปสั้นๆทาง TikTok RMUTTRadio เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับผมอาจารย์โด่งนะครับและอาจารย์อ๊อฟแพทย์แผนไทยประยุกต์คณิษฐามีประดิษฐ์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ